แอบเฮียมาขายซีซั่นสอง อี พี หนึ่ง
เพื่อความปลอดภัยในการซื้อขายรถมือสอง กรุณาโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้น ห้ามโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลใด ๆ ทั้งสิ้น หากมีการโอนเงินผิดพลาด หรือเกิดความเสียหาย ทางบริษัทขอสงวนสิทธิ์ไม่รับผิดชอบทุกกรณี เชิญรับชมวิดีโออย่างมีความสุขกายสบายใจ ชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้ออย่าเบิ่งซื่อๆหลายเฮ้ยขอบคุณค่ะ
ประเสริฐผล ประเสริฐผล ประเสริฐผลยูสคาร์รับรองจะถูกตา รับรองจะถูกใจ ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีรถให้เลือกหลากหลาย อยากบอกว่าออกง่ายๆ ไม่เชื่อก็ลองดู ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีรถสวยๆเรียบหรูประกาศให้โลกได้รู้ รับรองจะถูกใจ ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีของแถมมากมาย รถมือสองต้องยกให้ ประเสริฐผลยูสคาร์รับรองว่าประทับใจ เฮ้ บอกเลยว่าประเสริฐผลมีรถให้เลือกหลากหลาย มีรถให้เลือกให้ชมมากมายต้องมาที่ประเสริฐผล ตั้งอยู่ทุกทิศทั่วไทย ไปได้ไม่ต้องกังวล คุยง่ายจบง่ายหมายงง ต้องประเสริฐผลยูส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับน้องมีประเสริฐผลยูสคาร์กับน้อง
ฟ้าประเสริฐผลยูสคาร์ค่ะ
ค่ะ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่ยกทัพเจ็ดที่นั่งกับยี่ห้อ
Isuzu Mu X ค่ะ
จ้า และที่สำคัญนะ ป้ายแดงเขาขายเกือบ สอง ล้าน วันนี้เราเหลือในราคาเริ่มต้นแค่
ค่ะ
แปดแสน
แปดแสน
กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปชมการรีวิวรอบคัน
ค่ะ
ฝากพี่ๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ เพราะว่าพี่ๆจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทางเราที่ประเสริฐผล
ยูสคาร์ค่ะ
มีทั้งหมด
ยี่สิบสาม สาขาทั่วประเทศจ้า
เรามีรับประกันหลังการขายให้
ค่ะ รถ สอง ปีรับประกันเครื่องเกียร์ สอง ปี สองหมื่น กิโล รถ สาม ปีถึง เก้า ปีรับประกันเครื่องเกียร์ ห้าพัน กิโลค่ะ
ค่ะ
และรถ สิบ ปีขึ้นไปนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่งพัน กิโล ซ่อมฟรีทุกอาการนะคะ พี่จ๋า สาม เดือน สามพัน กิโลกันเลยค่ะ
จ้าบอกเลยว่าการรับประกันของเราเทียบเท่าศูนย์ป้ายแดงได้เลยนะคะ
ค่ะ
มาค่ะน้องฟ้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามารีวิวคันแรกกันก่อนเลย เอาสีแดงสวยสดคันนี้กันก่อนเลยนะคะพี่ๆ
ค่ะ นี่
มาค่ะคันแรกกับ Isuzu All New Mu X ปี สองพันยี่สิบ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า Ultimate คันนี้ค่ะ
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าใครจอง หนึ่งพัน วันนี้มีส่วนลดให้เลย
ค่ะ สองหมื่น บาทค่ะ
จากแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเหลือ
แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นปี สองพันยี่สิบ สีแดงสวยสดมากเลยนะคะ มาค่ะ เรามาดูรอบคันคันนี้กันก่อนเลยว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะคะไฟหน้าให้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
มีไฟ Daytime Running Light ให้นะคะคันนี้ เซ็นเซอร์หน้าสี่นะคะ เซ็นเซอร์หน้าสี่ ไฟตัดหมอกมีมาให้สวยมาก และคันนี้ยางนะคะ
ค่ะ
ไปเปลี่ยนยางมาให้ใหม่นะ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมาก แล้วก็ใช้งานได้ยาวๆ ตัวรถเป็นปี สองพันยี่สิบ เนาะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แม็กเดิมๆนะ แม็กเดิมๆจากโรงงานแม็กอีซูซุค่ะพี่ๆ ปึ๊บ เอ่อยางคอสมิทใช่ไหมคอสมิทเนาะ
ค่ะ คอสมิท
เออคันนี้แม็กขอบ สองหกห้าทับห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ แม็กขอบยี่สิบนะคะยางเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ผลิตสัปดาห์ที่ สามสิบ ค่ะพี่ๆนี่ใครได้ไปบอกเลย่ว่าคุ้มมากนะคะยังใหม่อยู่เลย
นี ค่ะ
อ่ะแล้วก็ขยับขึ้นมาด้านบนนะคะคันนี้เป็นกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาในตัวแล้วเรียบร้อยเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะคะคันนี้คิ้วกันศาสตร์อยู่ครบทั้งสี่บานเลยบันไดข้างสองข้างยังอยู่ครบนะคะมือเปิดนะคะเป็น เอ่อมีกันรอยกันลายให้นะคะระบบกุญแจ keyless แล้วเรียบร้อยนะคันนี้สวยคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเดี๋ยวจะให้แบบว่าน้องฟ้ารีวิวภายในต่อแต่ว่าเดี๋ยวเอาดูรอบคันกันก่อนนะคะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างยังใช้งานได้ปกติใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับคันนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะ ปี สองพันยี่สิบ ระบบฝาท้ายเปิดปิดอัตโนมัตินะไฟฟ้านะด้านหลังก็มีกล้องหลังให้แล้วก็เซ็นเซอร์ให้อีกสี่นะคะนี่ ปึ๊บสะดวกสบายสุดๆนะคะหัวน็อตทุกอย่างยังเดิมๆหมดเลยนะแถวสองแถวสามพับเบาะได้หมดเลยนะคะ เนี่ย เนี่ย ปึ๊บนี่แถวสองพับได้แถวสามพับได้พับได้หมดเลยนะคะจุของได้เยอะมาก คันนี้ล้ออะไหล่ยังอยู่นะ ล้ออะไหล่ยังอยู่คุ้มสุดๆเลย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เอง นี่ ไฟท้ายไฟเลี้ยวทุกอย่างใช้งานได้หมดนะคะ หน้าสี่หลังสี่นะพี่ด้านหลังมีกล้องหลังให้ในตัวด้วยมา สมมติว่าเก็บของเสร็จแล้วก็ปิดเก็บเลยเนาะน้องฟ้าเนาะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
มาเดี๋ยวพาไปดูออปชันด้านในว่ามีอะไรให้บ้างนะคะเดี๋ยวเราวนกลับที่เดิม
สะดวกมาก
ไปดูซิว่าออปชันด้านในเขาให้มาเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวให้น้องฟ้าเป็นคนนำเสนอเลยค่ะพี่ๆจ๋า
นี่เลยนะคะ ออปชันด้านในจะบอกว่าเรียบหรูมากๆเลยนะคะเนาะพี่มี่เนาะเรียบหรูมากๆ
ค่ะ
คุณดูเลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะพี่จ๋าพวงมาลัย
ค่ะ
multifunction
ค่ะ
สามารถปรับเสียงได้ รับสายก็ได้นะคะ พี่จ๋ารับสายได้นะ คอนโซลกลางนะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอ touchscreen นะ เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้า
จ้ะ
มีช่องเก็บแก้วน้ำเก็บขวดน้ำได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ เบาะนี่จะเป็นเบาะหนังสีชานมสวยมากๆค่ะ เบาะหนังสีชานมสวยมากๆ ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะพี่จ๋า
เป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเลย
ถูกต้องค่ะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะ นี่บังแดดนะคะ บังแดดมีกระจกให้ด้วยนะคะ พอเราเปิดแล้วมีไฟอัตโนมัติเลยพี่มี่
โอ้เปิดมามีไฟให้เลย เออเลิศ
ทั้งสองด้านนี่
มีให้ครบเลย
นี่สุดยอดพี่จ๋า
ใช่ กว้างนั่งสบายมากเลยใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากออปชั่นจัดเต็มแบรนด์หลักเนาะ
กว้างมาก ค่ะ
เจ็ดที่นั่งแบรนด์หลักคุ้มมากเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องนะเปิดห้องเครื่องให้หน่อยจ้า
เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะคะ
มา ห้องเครื่อง ปึ๊บ ขอแป๊บหนึ่งนะขอหาก่อน เพราะว่าเล็บยาว ตึ๊บลงมาน้อง <laughs> โอเคมาคันนี้เครื่อง
โอเคค่ะ
หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะคะพี่ๆ ในส่วนของหัวน็อตทุกอย่างยังเดิมๆเลยนะ แผ่นเพจก็ยังอยู่ครบนะคะ เม็ดต่างๆอยู่ครบน็อตทุกอย่างอยู่ครบ ไม่มีถอดไม่มีขยับโครงสร้างต่างๆเดิมๆหมดเลย ในตัวของ sealer ฝากระโปรงก็เดิมหัวน็อตทุกอย่างเดิมๆ แผ่นเพจเดิมนะคะ หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะ สวยมาก ย้ำว่า หนึ่งจุดเก้า Ultimate แต่ถ้าใครอยากได้เครื่อง สามพัน แล้วก็มีให้เหมือนกันจอดอยู่ข้างๆ เดี๋ยวหนูพาไปดูนะคะ คันนี้ก็ หนึ่งจุดเก้า นะ ทุกอย่างเดิมๆเลย เดี๋ยวให้น้องฟ้าไหนสาธิตให้ดูซิ
สวยมากๆค่ะพี่จ๋าดู sealer
เออ ใช้วิธียังไง
sealer ก็แท้ๆจากโรงงานเราจะเช็คนะคะ ด้วยวิธีการใช้เล็บจิก ถ้าเล็บจิกแล้วเป็นรอยนั่นแปลว่าเป็น
ค่ะ
sealer แท้จากโรงงานนะคะคันนี้ไม่ได้รับการชนหนักชนเบาจมน้ำพลิกคว่ำย้อมแมวกอใหม่นะคะเดิมๆจากโรงงานเลยนะ
อืม จ้ะ
น็อตทุกอย่างนะคะ ไม่ได้รับการแม้แต่ทำสีก็ไม่ได้ทำนะคะพี่คะคันนี้เดิมๆจริงๆเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะคะน็อตไม่ได้รับการแกะหรือถอนซ่อมอะไรใดๆเลยค่ะพี่จ๋า
จ้า
นี่
ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากนะ ฉลากทุกอย่างยังอยู่ครบเลยสำหรับคันนี้
ค่ะ
หนึ่งจุดเก้า Ultimate ปี สองพันยี่สิบ
ยี่สิบ
อ่ะ
นี่
อ่ะเดี๋ยวย้ำนะคะ
ต่อมา
แปดแสน Isuzu All New Mu X เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ค่ะ
บาท ใครจอง หนึ่งพัน วันนี้ลดให้เลย สองหมื่น เหลือ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ค่ะ
อ่ะ คันถัดมา
นี่เลย
คันนี้เป็น Isuzu All New Mu X เหมือนกัน แต่คันนี้ได้เป็นเครื่อง สามพัน Ultimate ค่ะพี่ๆ เครื่อง สามพัน Ultimate ปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันค่ะสวยมาก คันนี้เป็นสีเอ่อน้ำตาลนะคะ ออปชั่นทุกอย่างเหมือนกันเดะเลยอ่ะคันนี้ได้สเกิร์ตมารอบคัน
ค่ะ
คันนี้ได้สเกิร์ตมารอบคัน มีกล้องหน้านะคะ กล้อง เออไม่ใช่ <laughs> เซ็นเซอร์หน้านะคะ เซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หลังให้เหมือนกันนะคะพี่ๆ แต่คันนี้มีแค่สเกิร์ตทุกอย่างก็ในตัวของแม็กก็เหมือนกัน แม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ แม็กขอบ ยี่สิบ คันนี้ยางเป็นยาง เอ่อ คนละยางกับ เอ่อ คันสีแดงนะคันนี้ยางปี สองพัน ขอมิมิหาแป๊บหนึ่งนะทุกคน ปี สองพันยี่สิบสี่ อู้ ยางปีเดียว ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แม็กเท่ากันเลย แม็กขอบ ยี่สิบ นะคะพี่ๆ สวยมาก ตัวรถเป็นสีน้ำตาลทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ออปชั่นด้านใน แต่ว่าจะต่างกันที่ราคา
ค่ะ จ้ะ
ต่างกันที่เครื่อง
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูว่า เอ่อ ด้านในมีอะไรมาให้บ้างประมาณนี้นะคะ มามาเดี๋ยวพาดู ด้านใน ปึ๊บปึ๊บ คันนี้มีบันไดข้างแต่ว่าคิ้วกันสาดไม่อยู่นะ อ่ะประตงประตูนะคะ สวิตช์ไฟฟ้าทั้งสี่ด้าน กระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้านะคะพี่ๆ คุ้มมาก สีด้านในได้มาเป็นสี two-tone สีน้ำตาลตัดกับสีดำเอ้ยสีน้ำตาลแบบคล้ายๆแบบน้ำตาลอิฐหน่อย น้ำตาลหรือเป็นสีชานมประมาณนี้นะคะ ด้านในก็ให้มาเป็นพวงมาลัย multifunction นะน้องฟ้า
ค่ะ
เพิ่มเสียงลดเสียงได้ปุ่ม cruise control ต่างๆได้หมดเลยนะคะหน้าจอก็เป็นหน้าจอ
ค่ะ
touch screen นะคะ ที่พลาสติกหุ้มหน้าจอแล้วยังไม่ได้แกะเลยนะคะ คุ้มมากแอร์ดิจิตอลเกียร์แมนเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้านะคะ สวยมาก ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับรถครอบครัวแบรนด์หลักแบรนด์ตลาดเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าให้เหมือนกันพี่
คุ้มมากค่ะ
ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยอยู่ที่เครื่องกับสีภายนอกภายในอ่าภายในเหมือนกัน สีภายนอกแค่นั้นเองนะคะ คันนี้เดี๋ยวจุดแบบหนูจะพาไปดูจุดสำคัญสำคัญ เช่นห้องเครื่อง หนูส่วนมากจะเน้นห้องเครื่องให้ให้ก่อนเพราะว่า ห้องเครื่องมันสำคัญ แต่ว่าในตัว option รถมันเหมือนกันหมดเลย
ค่ะ
นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกัน ปึ๊บ ปึ๊บ มา อาจจะเน้นที่ห้องเครื่องนะพี่พี่ ปึ๊บปึ๊บ เครื่องสามพันนะคะคันนี้ ปึ๊บ คันนี้เข้ามาใหม่ยังไม่ได้เอ่อยังไม่มีคิวบิวรอคิวบิวอาจจะมีฝุ่นนิดหน่อย <laughs> ไม่นิดหน่อย <laughs> อาจจะมีฝุ่นยังไม่ได้เก็บรายละเอียดให้ต้องขออภัยด้วย
ค่ะ
เครื่อง สามพัน แต่ว่าในตัวของหัวน็อตอะชัดเจนเลยไม่ได้ถอด แผ่นเพจทุกอย่างก็เดิมนะคะ แผ่นเพจทุกอย่างเดิมๆหมดเลย ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำย้อมแมวกอใหม่แน่นอน เครื่อง สามพัน นะคะ แผ่นเพจทุกอย่างยังอยู่ ปึ๊บ โอเค เป็นไง คันนี้อยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน
ค่ะ
บาท คันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นหนูลดให้แล้วหน้าร้านเขาขาย
ค่ะ
เก้าสิบเจ็ด วันนี้หนูขาย เก้าสิบห้า
ค่ะ
เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะคะ
เก้าพัน
คันนี้ดาวพันเก้าตกผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ ถ้าใครสนใจก็แคปได้เลย หรือถ้าใครสะดวกวางดาววางดาวได้เลยน้องๆฟ้า
ค่ะ
ดาวหนึ่งหมื่นหายไป
สองร้อย ค่ะ
วางวางดาวหนึ่งแสนหายไป สองพัน นะคะ วางดาวหนึ่งแสนหายไปสองพันหมื่นละสองร้อย
หายไปสองพัน
แสนละ สองพัน นะคะ วางดาวหนึ่งหมื่นก็หายไปสองร้อย วางดาวห้าหมื่นก็หายไปพันหนึ่ง วางดาวมาแสนหนึ่งก็หายไป สองพัน ถ้าสมมติว่าคันนี้ฟรีดาวตกผ่อนอยู่ที่
ค่ะ
หมื่นหกพัน ถ้าพี่ๆวางดาวมาแสนหนึ่งหายไป สองพัน จะผ่อนอยู่ที่ หมื่นสี่พัน ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
ล่ะ แล้วคันถัดมาคันถัดมาเป็นเอ่อเป็น MU-X เข้ามาใหม่ราคาน้องยังไม่มาต้องขออภัยด้วย แต่ถ้าใครสนใจอ่ะแจ้งหนูได้เลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆวันนี้เลย เพิ่งรับซื้อเข้ามาสดๆจากโชว์รูมเลยนะคะพี่พี่ขาทุกอย่างเหมือนกันหมดคันนี้เครื่องสามเอ่อ สามพัน Ultimate เหมือนกันนะคะ ได้ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ประมาณนี้นะคะอ่ะมาเป็นยังไงกันบ้างพี่สลับ Isuzu All New Mu X เลือกเอาได้เลยเอ่อชอบแบบไหนก็เลือกได้เลย คันหนึ่งเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Ultimate คันหนึ่งเครื่อง
ค่ะ
สามพัน Ultimate นะคะ
ค่ะ
ราคาไม่ต่างกันเลย
จ้ะ
อยู่ที่ความชอบส่วนตัวส่วนบุคคลนะคะ
ใช่
และทั้งสามคันนี้นะหนูต้องแจ้งเลยว่า เป็นรถปลดประจำการจากโชว์รูมการันตีความสดใหม่ ไม่หลักหมื่น เหมือนได้รถป้ายแดงไปขับในราคามือสองบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ
ค่ะ
คันนี้ก็ฟรีดาวน์ทุกคันฟรีดาวน์ให้หมดเลยเนาะถ้าซื้อสดวันนี้ไม่บวก แวต ไม่บวกภาษีเพิ่มนะคะ
ต้องค่ะ
ทุกคันก็ใช้เงินรับรถอยู่ที่
หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะใครอยากวางดาวหรือให้ค่างวดมันเบาลงสามารถวางดาวได้เลยหมื่นละสองร้อยแสนละ สองพัน นะคะพี่ๆ
จ้ะ
เดี๋ยวยังไงวันนี้รอบนี้น้องมิมี่กับน้องฟ้านะคะจะขออนุญาตลาไปก่อนถ้าใครสนใจก็นี่ได้เลยนะช่องทางการติดต่อด้านล่างไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรบริษัทหรือ
กับน้องฟ้า
แอด ไอ ดี บริษัท แอท พี เอส สามสี่ วันนี้หนูจัดโปรสงกรานต์มาให้ใครที่จอง
ค่ะ
ห้าพัน วันนี้
ค่ะ ลุ้นรับไปเลยนะคะ ปั๊มฉีดน้ำแรงดันสูงเอาไว้ไปใช้กันฟรีๆเลยค่ะพี่จ๋า
จ้าโปรโมชั่นนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะภายในเดือนเมษายนนี้เท่านั้นถ้าใครไม่อยากพลาดรีบได้เลยเดี๋ยวยังไงวันนี้รอบนี้จะขออนุญาตลาไปก่อนน้องเทียนกับน้องอ๋อน้องมิมี่เออน้องเทียนมิมี่กับน้องฟ้าประเสริฐผลยูสคาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ประเสริฐผล ประเสริฐผล ประเสริฐผลยูสคาร์รับรองจะถูกตา รับรองจะถูกใจ ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีรถให้เลือกหลากหลาย อยากบอกว่าออกง่ายๆ ไม่เชื่อก็ลองดู ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีรถสวยๆเรียบหรูประกาศให้โลกได้รู้ รับรองจะถูกใจ ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีของแถมมากมาย รถมือสองต้องยกให้ ประเสริฐผลยูสคาร์รับรองว่าประทับใจ เฮ้ บอกเลยว่าประเสริฐผลมีรถให้เลือกหลากหลาย มีรถให้เลือกให้ชมมากมาย ต้องมาที่ประเสริฐผล ตั้งอยู่ทุกทิศทั่วไทย ไปได้ไม่ต้องกังวล คุยง่ายจบง่ายไม่งง ต้องประเสริฐผลยูสคาร์